ลดความสูญเสียจากภัยพิบัติไม่ใช่แค่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะที่ต้องทำแต่นั่นหมายถึงบทบาทของสื่อมวลชนที่ต้องทำทั้งหน้าที่เตือนภัยรวมไปถึงอพยพให้ประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัยอย่างสื่อมวลชนในทวีปเอเชียที่มากันในวันนี้ต่างยกย่องให้กับสถานีโทรทัศน์ NHK จากญี่ปุ่นเป็นต้นแบบในการรายงานข่าวในช่วงภาวะวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การรายงานข่าวเพื่อลดความสูญเสียเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติของสถานีโทรทัศน์ NHK จากประเทศญี่ปุ่นได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนักวิจัยผู้แทนชุมชนและตัวแทนจากสหประชาชาติที่เข้าร่วมประชุมสุดยอดสื่อมวลชนว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติอย่างมากค่ะ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นคือหนึ่งในประเทศที่กำลังเผชิญผลกระทบจากภาวะโลกร้อนซึ่งทำให้เกิดพายุไต้ฝุ่นรุนแรงขณะที่ภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิก็เกิดขึ้นรุนแรงเช่นกันและก็ยังเป็นอันดับต้นๆในทวีปเอเชียแต่ระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุความเสียหายที่เกิดขึ้นกลับไม่ได้มากนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเพราะชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่สามารถปรับตัวและอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงได้ทันการส่วนบทบาทของสื่อมวลชนญี่ปุ่นยังตื่นตัวกับการเตือนภัยมากกว่าการรายงานข่าวทั่วไปเช่นขณะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่และสึนามิ NHK จะปรับผังรายการมาเป็นรายการเตือนภัยทันทีการทำหน้าที่หลักในการเตือนภัยด้วยข้อมูลที่แม่นยำทำให้ NHK มีเรตติ้งสูงกว่าช่องอื่นๆในช่วงนั้นเพราะการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแจ้งเตือนภัยร่วมกับหน่วยงานพยากรณ์อากาศของญี่ปุ่นจึงทำให้มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากที่สุด
We have plenty of footage and we shouldn't just leave them away.
ซาโต้บอกว่า NHK มีภาพเหตุการณ์มากมายที่ไม่ควรทิ้งเอาไว้เฉยๆดังนั้นจึงนำภาพนั้นมานำเสนอให้คนจำเหตุการณ์ภัยพิบัติได้ด้วยการจัดทำรายการและเนื้อหาที่จะทำให้คนจดจำภัยพิบัติเพื่อให้รับมือกับภัยพิบัติครั้งต่อไปได้ดียิ่งขึ้น
Forget and be prepared better.
ผู้ควบคุมพิเศษสถานีโทรทัศน์ NHK International ยังย้ำนะคะว่าการพัฒนาการวิจัยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการรายงานข่าวในภาวะวิกฤตทุกช่องทางรวมทั้งรายงานข่าวให้คนพิการรับทราบด้วยภาษามือด้วยระบบอัตโนมัติจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงมากขึ้นสถานีโทรทัศน์ NHK ยังย้ำถึงข้อมูลในช่วงภาวะวิกฤตให้กับสื่อมวลชนในทวีปเอเชียได้รับทราบนะคะว่าข้อมูลควรที่จะเข้าถึงคนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการซึ่งเป็นกลุ่มคนเปราะบางที่ต้องได้รับการดูแลแล้วก็การปกป้องเป็นพิเศษในช่วงเกิดภาวะวิกฤตภัยพิบัติค่ะ